หักเลย นะครับไป
ไม่ฟู่เลย
ฟูหรือเปล่า แก้วท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับร้านธนากรฟิชชิ่ง Channel นะครับผมหรือว่าร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับผม วันนี้นะครับผมได้ มีรอกแล้วก็คันได้เข้ามานะครับผมแต่ว่าเข้ามาได้เป็นน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับ แพ็คของส่งแล้วก็ตอบแชทลูกค้าก็ไม่ทันแล้วนะครับผมลูกน้องผมก็ทำไม่ทันจริงๆนะครับผมวันนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลานะครับผม5 ทุ่มนะครับ5จะ6 ทุ่มแล้วนะครับผมก็มีเวลาในช่วงนี้นะครับเวลาช่วงที่แบบแพ็คของเตรียมส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผมก็ได้มีเวลามาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้า ดูนะครับว่าตอนนี้นะครับ คันตัวนี้ได้เข้ามานะครับสำหรับ เล่นเหยื่อผิวน้ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นฤดูกาลน้ำหลากนะครับผม ช่อน ชะโดนะครับจะกัดเหยื่อผิวน้ำซะส่วนมากนะครับเพราะว่าน้ำมี ปริมาณที่สูงขึ้นนะครับผมพอน้ำสูงขึ้นนะครับปลาช่อนนะครับจะหากินหรือว่าล่าเหยื่อตามริมตลิ่งนะครับผมมันจะไม่เหมือนฤดูกาลที่ เป็นหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งปลาช่อนจะนอนพื้นนะครับจะกินลูกปลากินลูกปลากระดี่ตามพื้นน้ำนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับปลาช่อนจะเข้าคู่นะครับจะจับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็จะออกเป็นลูกคอกนะครับผมต่อไปนะครับช่วงนี้ปลาช่อนจะเข้าตามริมตลิ่งนะครับตามริมตลิ่งเข้าตาม น้ำท่วมหรือว่าอันนี้จะไปหาคู่ประมาณนั้นจะขึ้นน้ำตื้นพูดง่ายๆจะขึ้นน้ำตื้นนะครับ หรือว่าชะโดนะครับจะหากินตามผิวน้ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับน้ำได้ท่วมหรือว่าน้ำมีปริมาณที่สูงขึ้นนะครับปลาชะโดจะหากินเหยื่อผิวน้ำสัดส่วนมากนะครับผม วันนี้นะผมจะมีตัวคันจะมารีวิวนะครับส่วนรอกเราก็เห็นกันหลายคลิปแล้วนะครับรอกตัวนี้นะครับตีดีมากนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับฤดูกาลนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่ารอกตัวนี้เป็นรอบ8นะครับ ผมว่ารอบ8นะครับ ปั่นกบยางก็สบายมือนะครับเราไม่ต้องใช้รอบมือที่มันสูงนะครับผมเราปั่นนิดหน่อยมันก็มาแล้วนะครับผม2นะครับรอกตัวนี้ตีดีมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าหรือว่าคนที่ขี้เกียจ ใช้เทคนิคอะไรเยอะๆนะครับสำหรับการตีรอกหยดน้ำนะครับรอกตัวนี้ได้ออกแบบมานะครับผมบอกเลยว่า ระบบคุมฟู่หรือว่าระบบหน่วงตัวนี้นะครับสามารถทำให้ท่านง่ายต่อการตกปลานะครับผมจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับเพราะว่ารอกส่วนมากนะครับทำออกมาระบบจะ บางทีให้มาครึ่งเดียวนะครับผม ให้มาครึ่งเดียวนะครับผมระบบหน่วงให้มาครึ่งเดียวนะครับตัวนี้ให้เป็นเต็มวงมานะครับ ตัวนี้ให้เป็นเต็มวงมาเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ให้เต็มวงมานะครับผม ให้เต็มวงมาข้อดีก็คือนะครับเวลาเราตีนะครับผมเวลาเราตีนะครับเดี๋ยวจะไปดูในคลิปนะครับเวลาเราตีนะครับผมมันจะคุมฟู่ได้ถามว่า 100% ไหมก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมจะไปฝึกหัดการปล่อยมือนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้คุมฟู่ได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับในราคาที่690 บาทเท่านั้นนะตัวนี้690ผมจะมาพูดถึงคันนะครับผมปลาช่อนช่วงนี้มันจะอยู่ตามริมตลิ่งอยู่ตามน้ำท่วมหญ้าตาม สวะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นใหม่นะครับหรือว่าตาม ทุ่งนาที่น้ำท่วมอย่างเงี้ยครับช่วงนี้จะเป็นเหมาะมากนะครับต้องใช้คันที่แข็งสักหน่อยนะครับผมสำหรับคันที่อ่อนไว้เล่นหน้าแล้งจะดีกว่าเพราะว่าหน้าแล้งเราจะไปเดินหนอนตีกระดี่นะครับเดินหนอนตีกระดี่เล่นกบยางแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเก็บ ปลาช่อนตามแบบตามโพรงหญ้าตามอะไรนี้ที่แบบน้ำเหลือน้อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับหน้าฝนนะครับเราจะไปเล่นงานนะครับบัตเบดนะครับกบกระโดด buzzbait นะครับเล่นเป็นพวกเหยื่อผิวน้ำ topwater นะครับเป็นผิวน้ำนะครับ buzzbait พวกอะไรนี้เราต้องใช้คันที่แข็งพอสมควรนะครับผมบางทีปลากัดแล้วมันมุดหญ้านะครับช่วงนี้นะครับผมยิ่งสวะเยอะๆนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับมันต้องได้ใช้คันที่แข็งนะครับบางทีเราวัดอย่างเงี้ยถ้าเป็นเหยื่อ topwater นะครับผมมันจะไม่ใช่ตะขอเบ็ดที่มันเป็นตะขอเบ็ด3ทางเหมือนพวก ปลากระดี่นะครับหรือว่าไม่ใช่ เบ็ดตะขอเดียวเหมือน พวกเท็กซัสนะครับแบบปล่อยให้กลืนแล้วก็ค่อยวัดนะครับตัวนี้มันจะเป็น เหยื่อจังหวะฉาบฉวยนะครับปลากัดปุ๊บเราวัดสวนอย่างนี้นะครับมันต้องใช้คันที่ weight ที่แข็งหน่อยนะครับเพราะวลิตที่มีขนาดที่แข็งหน่อยนะครับผมแล้วก็ เหมาะสำหรับการตีเหยื่อที่หนักสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าเหยื่อที่หนักต้องใช้คันที่ action แข็งสักหน่อยเพื่อจะส่งเหยื่อให้มันตรงเป้าหมายหรือว่าแม่นขึ้นนะครับผมคันที่อ่อนนะครับบางทีตีเหยื่อหนักๆตีเหยื่ออะไร จังหวะปลายมันจะม้วนนะครับผมมันจะทำให้ตีเหยื่อแล้วโด่งนะครับผมหรือว่าตีเหยื่อหนักๆพวกคันอ่อนๆมันจะทำให้ ตีเหยื่อไม่แม่นนะครับเพราะว่ามันไม่พุ่งนะครับเพราะว่าคันตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเล่นเหยื่อที่มีน้ำหนัก นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในราคาที่ไม่แพงนะบอกไว้ก่อนไม่แพงนะครับคันตัวนี้นะจะมีชื่อว่านะครับผม คันซูโม่ชูสเตอร์นะครับคันซูโม่ชูสเตอร์นะครับคันตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ถูกใจนะครับมี2สีนะครับตัวนี้นะครับผมดูสวยงามนะครับตัวนี้เป็นคัน2ท่อนนะครับ weight ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ87นะครับ weight 87นะครับเป็น weight แท้นะครับไม่ใช่ weight หลอกนะครับผม คันบางค่ายบางยี่ห้อนะครับ คัน10 20อ่อนชิบหายนะ weight นะครับผมคันส่วนมากนะครับ มันเป็น weight หลอกนะครับผม weight ที่แท้จริงก็เราจะสัมผัสได้นะครับถ้า weight 10 20นะครับผมบางยี่ห้อนะครับโอ้อ่อนชิบหายเลยนะครับผมมันยังบอกว่า weight 10 20เลยนะครับ ที่ผมคัดมาก็คือเป็น weight แท้นะครับผมของซูโม่นี่มันไม่ค่อยทำ weight หลอกมานะครับผม ผมไม่อยากเอ่ยนะครับผมหลายยี่ห้ออยู่นะครับ10 20อย่างเงี้ยโอ้โห โคตรอ่อนนะครับยังบอกว่า10 20ได้เลยนะครับผม <laughs> ผมยังว่าอยู่อะไรวะเนาะใช่ไหมท่านผู้ชมเคยเจอหรือเปล่านะบอกว่า10 20อ่อนอย่างเราโอ้โหอ่อนมากนะครับผม weight นะแต่ว่าตัวนี้เป็น weight แท้นะครับซองผ้าสวยงามเด้อดู <laughs> ทิ้งไปนะครับนี่สวยเปล่าท่านผู้ชมดูดิ นี่ไงนี่ไง สวยเปล่า ดูดิ ดูงานนะครับอันนี้เป็นบ่งบอกว่านะครับเป็นคันนักล่าตัวจริงนะครับผมใส่รูปชะโดอย่างสวยมาเลยนะครับผมเห็นไหมตากล้องเห็นไหมอยู่หลังคลิปเห็นนะโอเคนะนี่เป็นรูปปลาชะโดมานะครับผมบ่งบอกว่าคันตัวนี้นะครับใช้สำหรับอะไร แบงค์ตัวนี้นะครับเป็นแบงค์ลายนะครับผมลายข้าวหลามลายตัดแบบนี้นะครับผม จะดูสักๆมือหน่อยแต่ว่าดูสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมดูไหม ไกด์นะครับผมดูแข็งแรงทนทานนะครับไกด์ปลายเป็นไกด์ทรงนี้นะครับผม ไกด์ทรงนี้ดีหน่อยก็คือมันไม่ค่อยนะครับพันปลายก็สะบัดสะบัดหน่อยนึงก็หลุดออกแล้วนะครับผมมาผมจะต่อคันให้ดูนะครับ คันตัวนี้เป็นเวทแท้แน่นอนนะครับการต่อคันนะครับผมพูดในเกือบทุกคลิปนะครับก็คืออย่าต่อให้มันตรงนะครับต่อข้างๆแล้วก็บิดขึ้นนะครับ ถ้าต่อแบบนี้ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับถ้าเป็นคัน2ท่อนเด้อท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นเวทไหมท่านผู้ชม เห็นไหมครับ มันเป็นคันที่ผมบอกเลยว่าดูสวยงามแล้วก็นะ คันตัวนี้นะครับมี power lift ที่แข็งแรงมากๆนะครับผมสำหรับคันตัวนี้โดยเฉพาะนะครับผมออกแบบมาสวยงามนะครับจุดล็อกมือดูสวยงามมากๆนะครับมี2สีนะเดี๋ยววางสีนี้ก่อนนะครับผมชูเตอร์ตัวนี้จะเป็นสี ฟ้านะครับผมแต่ว่าซองอยู่ที่ซองจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมว่าสีนี้สวยนะท่านผู้ชมดูดิเดี๋ยวผมจะมาจับคู่กับรอกแต่ละสีดูนะครับว่ามันสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับดูอันนี้ดูเนื้อแบงค์นะครับ เนื้อแบงค์ไม่ใช่ เล่นๆนะครับท่านผู้ชมหนานะครับผมเห็นไหม weight ตัวนี้87นะตัวนี้เป็น weight 87นะครับท่านผู้ชมนะครับดูสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะมายกขวดน้ำให้ดูนะนี่ สวยไหมอันนี้สีฟ้าท่านผู้ชม สีฟ้าดูสวยงามเลยเห็นไหม นี่ เห็นไหมแบงค์ลายสวยนะครับผม แบงค์ลายสวยงามมากนะครับผมมี2สีให้เลือกนะครับท่านผู้ชมนี่นะสำหรับงานช่วงนี้เลยนะครับผมเป็นเหยื่อพวก topwater นะครับเหยื่อผิวน้ำนะครับตี buzzbait กบกระโดดนะครับหรือว่าจะเป็นเหยื่อ popper ใหญ่ๆนะครับล่าชะโดนะครับผมตกปลาช่อนอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมากตัวนี้ผมแนะนำเป็นเหยื่อผิวน้ำดีกว่านะครับผมเพราะว่าคันตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาจับคู่กับ รอกตัวนี้ลองดูนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเข้ากันมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเปิดราคาคันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้อยู่ที่นะครับ590 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะ590 บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ590 บาทได้คันสวยๆนะครับผมแล้วก็คุณภาพดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทสคันให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เข้ากันหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นไหมผมคิดไม่ผิดนะครับคันตัวนี้นะครับรอกตัวนี้นะผมไปตีลองอยู่ที่ฝายบ้านแมดแล้วนะครับผมอัตราการตีหรือว่าอะไรผมทำให้ดูแล้วนะครับ ตีโดยที่ไม่ต้องเอามือมาแตะ spool นะครับเวลาสายวิ่งออกนะครับรอกทุกตัวจะมีปัญหาที่เวลาเราตีถ้าเป็นระบบหน่วงที่ไม่ดีมากนะครับเวลาเราตีกระตุกสายออกไปนะครับสายจะมีอาการฟู่นะครับเราต้องได้คอยเอานิ้วหัวแม่มือเราไปแตะเพื่อจะไม่ให้มันฟู่เวลาเหยื่อตกน้ำนะครับ สำหรับรอกตัวนี้นะครับคุณตีไปเลยนะครับผมถ้าปรับดีๆหน่อยแล้วก็วาง step มือดีๆหน่อยนะครับตี แล้วก็คุณไม่ต้องเอามือไปแตะนะครับผมปล่อยให้มันทำงานเองเลยนะครับระบบคุมฟู่ที่ดีนะครับสำหรับมือใหม่ผมบอกเลยว่าตีดีมากๆนะครับรอกตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปลองให้ดูเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับสีฟ้านะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาสีแดงคู่กับสีแดงลองดูนะ ผมว่าน่าจะสวยมากๆนะครับรอกตัวนี้มีทั้งซ้ายและขวานะครับตอนนี้ผม ขี้เกียจเอามาหลายตัวนะครับผม ตัวนี้เข้ามาข้างละ100ตัวนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้สีแดง นี่โคตรเข้ากันนะท่านผู้ชมยังไงตากล้องสวยไหม
สวยค่ะ
นี่เห็นไหม อย่างสวยอ่ะท่านผู้ชม นะ อย่างสวยครับอย่างสวยนี่เห็นไหม สวยจริงๆเห็นไหม ดูดิ นี่เข้าคู่กันเลยนะแดง หรือว่าฟ้านะครับแดงฟ้าแดงฟ้านะครับผมดู สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดราคาชุดนี้นะครับชุดนี้อยู่ที่นะครับผม690บวกอีก590 บาทนะครับผมคันกับรอกตัวนี้ 1,280 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม 1,280 บาทนะครับท่านสามารถตกชะโดเหยื่อผิวน้ำเล่น buzzbait นะครับ spinnerbait ตีกบกระโดดนะครับผมกบกระโดดที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับมันต้องใช้รอบจัดๆหน่อยนะครับอย่างเหยื่อลุงใหญ่นะครับหรือว่าเป็นกบทรงสามเหลี่ยมที่มันไม่ได้ถ่วงตะกั่วตรงท้องนะครับจะไปถ่วงตะกั่วตรง ตูดเบ็ดนะครับพวกนั้นต้องใช้รอกที่มันรอบจัดหน่อยมันค่อยกระโดดทีนะครับผมหรือว่าออก action แบบเต็มที่นะครับรอกตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ารอกตัวนี้นะครับผม รอบ 8.1.1 นะครับท่านผู้ชมรอบจัดมากๆนะครับผมแล้วก็ตีดีมากๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม ต้องได้ลองใช้ต้องได้ลองสัมผัสตัวจริงนะครับรอกมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับไม่ตัวใหญ่จนเกินไปนะครับ body กระทัดรัดนะครับรอบสูงแล้วก็คันตัวนี้ก็เยี่ยมนะครับผมไม่ได้อวยนะแต่ว่าผมทดลองจากผมจริงๆนะครับผมไปตีให้ดูแล้วก็ผมลองดูจริงๆนะครับผมว่ามันโอเคเลยแหละครับ ในเมื่อมันโอเคนะครับผมก็เลยมารีวิวให้ท่านเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลานะครับผมจะมือใหม่มือเก่านะครับผมหรือว่า อยากลองเล่นลองดูนะครับผมตัวนี้รับประกันเลยว่า มันเข้าคู่กันแล้วแจ๋วจริงๆนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดไปให้ดูตอนที่ผมไปรีวิวการตีนะครับว่าผมปรับยังไงตียังไงนะครับผมโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะครับคอยสนับสนุนผมนะครับผมก็ไม่มี สินค้าดีๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับผมก็ไม่มีนะครับ พลังที่จะไปคัดเลือกคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมได้อุดหนุนผมนะครับผมขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปสำหรับรอกคันตัวนี้นะครับผมจัด ชุดแจ๋วๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับเหยื่อช่วงนี้นะครับผมถ้าอยากได้ยังไงก็ติดต่อมานะครับผม 0930799213 นะครับ 0930799213 หรือว่าอีกเบอร์นะครับ 0937263051 0937263051 นะครับ2เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาทางเพจนะครับธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับเพจ Facebook ผมมีนะครับผมนะ ยังไงก็นะครับอุดหนุนก็ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมนะครับผมถ้าไม่มีท่านผู้ชมก็ไม่มีผมในวันนี้จริงๆนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับบ๊ายบายไปแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย ผมปรับไปที่เลข6นะครับลูกค้าซื้อไปปรับไปที่เลข6พอนะครับนี่ปรับไป6นะครับผมแล้วก็มาหาคอน spool นิดหน่อยนะครับอย่าให้มันโยกเยอะนะครับผมปรับคอน spool นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับผม แล้วเราลองกดเหยื่อดูนะครับท่านผู้ชม ลองกดเหยื่อให้มันย้อยๆแบบนี้นะครับ ย้อยๆแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วได้แล้วนะครับการทำวงสวิงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับการทำวงสวิงสำหรับมือใหม่นะครับ ให้ตีองศาประมาณนี้ครับ คือเราไม่ต้องไปใช้วงสวิงที่เยอะนะครับผม ให้ใช้ประมาณนี้พอนะครับ ให้ใช้ประมาณนี้พอไม่ใช่แบบอย่างนี้ถ้าแบบนี้ตีสปินนิ่งนะครับแต่ว่าหยดน้ำเราใช้ประมาณนี้พอ เห็นไหม ไป
อือหือ
ฟูไหมท่านผู้ชม
ไม่ฟู่เลย
ฟูหรือเปล่าครับไม่ฟูดูให้ดูอีกดู ไป
อืม
นี่ครับ นี่คือระบบแบบหยุดเองอัตโนมัติแบบดิจิตอลนะครับ เริ่มไกลแล้วครับผมมันจะทำให้เรานะครับตีคล่องขึ้นเห็นไหมแอดมินจิมแม่งตีไกลขึ้นเรื่อยๆเว้ย นะเห็นไหม